เค
สวัสดีค่ะน้าจอย วันนี้ก็อยากจะมาทราบประวัติของน้าจอยว่า อาการเบื้องต้นเนี่ยที่ยังไม่ได้มาทานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการขั้นแรกเบื้องต้น นมมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็เป็นแผล พอรู้จักผลิตภัณฑ์เจลาตินนี้ พอทาน1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ แผลเริ่มแห้งน้ำเหลืองเริ่มหยุดไหล และพอทานได้1เดือนไปหาหมอหมอบอกว่าค่ามะเร็งลดลง แผลแห้งดี ตอนนี้จะไม่ได้ตัดแล้วจ้ะพอทานผลิตภัณฑ์ติดต่อกันมา2เดือน3เดือนแล้วจ้ะ
อยากทราบว่าทานตัวไหนบ้างคะ
โอ้
สีม่วง
ทานสีม่วง
สีน้ำตาล
สี น้ำตาล
สีเขียว
สีเขียวค่ะ
แล้วก็สีฟ้า
สีฟ้า3 4ตัวทั้งหมดจ้ะ
อ๋อ
อืม
แล้วไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่าเกือบหายดีแล้ว
เกือบหายดีแล้ว มีสิทธิ์ที่ไม่ต้องตัดนม เพราะว่าตอนนี้แห้งและไม่มีน้ำเหลืองไหลแผลแห้งหมดนมยุบ
อ๋อ
อืม
ลงหมดแล้วจ้ะ
อยากทราบว่าใครเป็นผู้แนะนำให้มาทานพาลิตินของเราคะ
อืม
อ๋อก็น้องแม่น้องแฝดนั่นแหละค่ะ แนะนำให้ทานพอดี รู้ว่ามีคนเป็นแล้วเขาแนะนำว่าลองทานดูก็เลยไหนๆก็จะตายอยู่แล้วก็เลยลองเสี่ยงดูค่ะ ว่ามันจะ
อืม
ได้ผลอย่างที่เขาพูดไหมได้ผลจริงค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้กินแล้วได้ผลจริงจากที่ว่านมเป็นน้ำเหลืองเป็นแผลก็ แห้ง แล้วก็ไม่มีอาการเจ็บปวด
ค่ะ ก็สำหรับเคสนี้นะคะ ก็เป็นโรคมะเร็งเต้านมแล้วพอทานผลิตภัณฑ์ของเราก็ดีขึ้นไม่ต้องไปหาหมอแล้ว แล้วหมอก็บอกว่าไม่ต้องตัดนมแล้วด้วย แค่ไปน้ำหนองออกมาเฉยๆ ค่ะ
มันแห้งเลย
มันแห้งแล้วด้วย แผลแห้งแล้วไม่ต้องไป ตัดแล้ว แต่หลังจากที่ทำคีโมมาแล้วใช่ไหมคะ ถึงมาทำ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ค่ะ หลังจากที่ทำคีโมมาแล้ว
แล้วเวลาทำคีโมทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการอ้วกไม่เหนื่อย
อืม
อืม
ไม่ปวดตัวจ้ะ
อืมใช้ชีวิตปกตินะจอยเป็นแม่ค้า
ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนอื่น
อืม
ไม่มีผลข้างเคียงด้วย
ไม่มีแต่ไม่มีพอทานตัวนี้แล้วมันจะดีขึ้นทุกอย่าง
อืม
เลือดดีขึ้นค่ามะเร็งลดลง คือทุกอย่างในร่างกายปรับสภาพดีขึ้นหมดอ่ะ
อืมสุดยอดมากอืม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราสุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับเคสนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ค่ะแล้ว
ก็ขอให้นะจอย
ค่ะ ทาง ทีมงานของเราก็ขอให้น้าจอยทานผลิตภัณฑ์ของเราไปนานๆแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าใจ ตอนนี้แต่ก่อนที่แผลเป็นน้ำเหลืองตอนนี้แห้งหมดแล้วค่ะ อย่างที่ถ่ายรูปให้เห็นเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ
อ๋อค่ะ
กินได้ 80-90% การรักษามะเร็งได้ดีมากเลยค่ะ
อืมใช่ไหมคะ
นะจอยยก2 ล้านยก2 ล้านเออ
โอเค
สุดยอด